ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิบเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้นะก็เป็นคลิปนะครับรัฐบาลนะครับวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ก็เช็คผลวันที่ 1 กรกฎาคมก่อนนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับก็ มาล่างนะครับ 91 ล่างนะครับ ก็มา 9 ล่างเจาะ 91 นะครับ ก็สำหรับรัฐบาลนะครับก็ ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับก็ ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปรัฐบาลนะครับ แต่ว่าหลังๆนะครับคลิปของทางช่องนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆของทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปรัฐบาลนะครับใครจะนำไปใช้นะครับก็ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกระดาษลงของวันที่ 16 กรกฎาคมต่อเลยนะครับ ครับก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรัฐบาลนะครับ ของวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วก็กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับในคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ ก็คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปรัฐบาลนะครับสำหรับใครจะนำไปใช้นะครับ ก็ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ แต่หลักๆของทางช่องนะครับก็ เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ รัฐบาลนะครับ 16 กรกฎาคมนะครับ ก็ 78 นะครับ ก็ 78 นะครับ เน้น 8 นะครับ ต่อนะครับ 72 นะครับ 74 นะครับ แล้วก็ 76 นะครับ 80 นะครับ 82 นะครับ แล้วก็ 86 นะครับ คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วกดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแรกต่างๆทางช่องนะครับ สำหรับคลิปรัฐบาลนะครับใครจะนำไปใช้นะครับ ก็ใช้สำหรับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ถ้าโฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ